เดี๋ยวพาเขาป่าหาหน่อไม้ครับ ออกมาจากนนทบุรีก็สองชั่วโมงครับออกมาฮอดนี่ เขาป่าได้เลยครับพี่น้อง สำหรับไผที่บ่เคยได้มาเนาะครับเนาะ ก็สิได้เห็นนะครับว่าจากคลิปนี้ว่าบรรยากาศการหาหน่อไม้ทั้งพี่มันเป็นจังไดคือน้ำบ้านเฮาบ่นะครับเนาะ ก็คือเบื้องต้นเนาะพี่น้องแบบว่าบ้านเฮาเป็นจังไดบ้านเฮาก็มีป่า แต่ว่าบ้านเฮาบ่ บ่มีเขาเนาะครับเนาะทางอำนาจเจริญนี่ทางอำเภอหัวตะพานนี่บ่มีเขามีแต่ป่าก็สิมีห้วยมีหนองมีบึงคือกัน ชั้นใดชั้นนั้นครับท่านนี้ก็ ก็เขาป่าแต่ว่าเป็นป่าที่เป็นภูเขาแค่นั้นเองครับความแตกต่างกันแค่ว่า เป็นที่ราบกับที่เนินแค่นั้นเองครับมีความแตกต่างกันแค่นี้ครับบ่ต้องบ่ต้องคิดหยังหลายนะครับก็คือว่าชั้นใดชั้นนั้น การเข้าป่าน้ำบ้านเฮาจังใดเข้าป่าทั้งนี้ก็คือกันครับผม เพียงแต่ว่าทั้งนี้อ่ะเป็นเป็นป่าภูเขาเนาะครับว่าทั้งบ้านเฮาก็เป็นที่ราบ แต่ว่าในความรู้สึกบางคนที่มองมากก็ที่ว่า มันบ่คือกันเนาะครับเนาะก็สิอาจสิคิดย่านนั่นย่านนี่ คิดระแวงนั่นระแวงนี่นะครับว่าจริงๆแล้วก็ชั้นใดชั้นนั้นครับ เขาป่าน้ำบ้านเฮาเป็นจังไดป่าที่ราบน้ำบ้านเฮาเป็นจังไดทั้งนี้ก็เป็นกันป่าพี่น้องครับหาหน่อไม้กันครับ เอาละทุกคนนี่นะครับหน่อไม้หน่อแรกนี่บ่ทันได้ขึ้นเขาเลยนี่หินแล้วนี่ เอาหักดูสิ อ่าก็สิหักเอาแบบนี้เลยล่ะทุกคนเนี่ยอ่า นั่นอีกหน่อนึงอยู่ข้างหลังอ่ะเออ ที่อยู่จังซี่ล่ะทุกคนเนี่ย เนี่ยหน่อไม้ทั้งเขาก็สิเป็นจังซี่ล่ะครับ เอาละเขาป่ามาแล้วก็เก็บหน่อไม้บาดนี้พี่น้อง เนี่ย อืม นับหน่อให้ดูดิเนี่ยกี่หน่อเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด
แปด
แปดหนอ
แปดหน่อเก้าหน่อเล็ก
เก้าหนอสิบหนอเล็ก
<laughs> โอ้
โอ้
มัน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 ขันเขา
โอ้
ขึ้นเขาก็หาหน่อไม้หาหอยครับผม ธรรมชาติเป็นคนจัดสร้างให้ นู่นหน่อหนึ่งยาวแล้วนู่นมองไปนะ ใหญ่มากหน่อเนี้ย ตัดเอา สิบหน่อพอดีเนี่ยกอเดียวเนี่ย นี่ต้นใหญ่ ถ้าต้นเดิมเขาใหญ่หน่อเขาก็ใหญ่
โอ้
อืม
โอ้
โอเคกอเดียวครับประมาณสิบหน่อสิบเอ็ดหน่อกอนี่แต่ว่าหน่อน้อยเขาก็บ่เอา สรุปแล้วว่ากอนี่หนึ่งหนึ่งสองสาม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบหน่อเดี๋ยวสิบหน่อ อืม ไอ้บางนอบางกอนี่เพิ่นก็สิเขาก็สิแบบคนละพันธุ์กันเด้ทุกคนเนี่ยคือจังนอนี่ก็ไล่เป็นนอไม้ไล่เนาะ ถ้าทางอีสานก็เอิ้นหน่อไม้หวายอ่า นอนี่นี่เป็นหน่อไม้ธรรมดา บ่แม่นหวาย อ่าจังนอนี่มาเนี่ย ก็คือสิมีเต็มไปเลยอ่ะเนี่ยตามใช่เขาเนี่ยเนี่ยนอนี่ก็สิเป็นหน่อไม้ธรรมดา นอนี่ก็คือกันสิบ่แม่นหน่อไม้หวาย แต่ละกอก็สิแตกต่างกันไปต่างสายพันธุ์กันไปทั้งนี้คือกันเนี่ย เนี่ยทั้งนี้ ก็สิประมาณนี้ก็สิเป็นที่ลาดชันเนาะครับเนาะนั่นนี่ ปูนทั้งปูนกลางหักเอาหน่อบางยาวนึงพอมากอนี่ก็สิเป็นหน่อไม้หวายอีกได้บ้านเนี่ยเนี่ยหน่อไม้หวายหวายหวายเบิดกอเลยนี่กอนี่ ถ้าอยู่บ้านอยู่ต่างจังหวัดก็สิประมาณนี้ละ เฮาก็ต้องประหยัด ประหยัดเงินเพราะว่าเงินมันหายากอยู่ต่างจังหวัดน่ะมันอยู่ไกลแหล่งแหล่งทุนทรัพย์เขาบ่ถึงแหล่งเงินทุน เขาบ่ถึงแหล่งเงิน มันเป็นแค่เศษเสี้ยวเงินที่มันกระจายออกมาให้ตามคนชนบทซื่อๆมันก็หายากเงิน ถ้าเปรียบเสมือนว่าถ้าเฮา อยู่ใกล้แหล่งเงินทุนนะครับเนาะอยู่อยู่ใกล้กองทุนเงินจังซี่ ย่างไปจั่งใดมันก็เห็นย่างไปจั่งใดมันก็เหยียบมันก็หาง่ายเงิน เปรียบเสมือนหน่อไม้นี่ล่ะนี่คือขึ้นมาตีนเขานี่มีทุกก่อเลือกเอา อ่าก็เป็นนั้นว่าเต็มกระสอบเรียบร้อยครับเต็มถุงปุ๋ยเรียบร้อย น่าจะบ่มีหม่องใส่แล้ว ก็สิพากันเดินทางกลับล่ะครับที่นี่ไป เพราะว่าเต็มถุงแล้ว นี่คือผลผลิตที่ได้มาพี่น้องครับผมหาประมาณชั่วโมงกว่าๆครับพอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ